สวัสดีครับสวัสดีกันในเมืองสตูลนะครับค่ำคืนของขึ้น15ค่ำเดือน12ครับ วันนี้นะครับตรงกับวันเสาร์ที่31เดือนตุลาคมพ.ศ. 2563นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ ริมคลองมะบังลาสดเมืองสตูลครับ เดี๋ยวอีพาไปเลยกระทงสวยๆกันนะครับ อันนี้กระทงของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งนะครับปลานีโมยังเป็นอยู่เลย กระทงอันนี้นะครับเข้ากับสถานการณ์บ้านเมืองในตอนนี้จริงๆครับ กระทงนี้นะครับของโรงเรียนเทศบาล2นะครับเป็นพญานาคสี่เสียน อันนี้ของโรงเรียนซ่อวอครับ อันนี้ของโรงเรียนเทศบาล3ครับเป็นเชื้อโรคโควิด -19 อันนี้นะครับเป็นของโรงเรียนเทศบาล2นะครับเป็นพญานาคมุ่นไดอันนี้ของโรงเรียนเทศบาล4ครับ อันนี้ของทนายพระดอนชูภักดีนะครับทรงใช้ประชอบวงครับว่า อันนี้สวยนัดกับของโรงเรียนอนุบาลสตูล อันนี้ของซ่อท่อเขต3ครับ อันนี้อันของซ่อท่อเขต2อันนี้เหล็กจิ๋วเตเจียวกับของซ่อท่อเขต1เม็ดกระทงอันเติบๆเลยนะครับเรามาเล่บรรยากาศนะครับว่าคนมา เที่ยวลอยกระทงกันมากมันขนาดไหนนะครับ บนป้านกระจังอู ตีโป้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรามีอพปรหรือว่าผู้ดูแลความปลอดภัยอย่างดีนะครับ ลอยนกไปเลย นี่นะครับผู้ดูแลความปลอดภัยของเรานะครับดูแลทุกอย่างก้าวของท่าน เห็นไหมครับ จุดเทียนจุดธูปให้เข้ากันกับ ผู้ดูแลความปลอดภัย ตอนนี้นะครับท่านผู้ว่านะครับท่านเอกราชลีเซนกำลังเดิน มาชมงานด้วยนะครับแล้วก็พร้อมกับท่านนายกเทศบาลเมืองสตูลครับ ท่านผู้ว่านะครับก็เป็นกันเองกับชาวบ้านเป็นอย่างยิ่งนะครับ ท่านสสคนดังก็มานะครับพร้อมกับ วัฒนธรรมจังหวัดสตูลครับ เดี๋ยวอีพาไปเล่เวทีนะครับ
ทั้งรองหนูน้อยแล้วก็รางวัล
น้องมะลิลอยหรือยังครับ ครอบครัวนี้อธิษฐานกันจังครับไม่เหลือว่าคอยไล่แล้วแหละ อันนี้กระทงของผมเองครับให้ลูกลอย ความทุกข์ไปไกลๆความสุขจงวิ่งเข้ามาด้วยเร็ว